เป็นเนื้อจ้า ขายของ หยุดบ่ได้หยุดบ่ได้ ร้อนเงิน
เมืองคงเมืองแคงครับ บรรยากาศวันนี้คนหลายอีหลี มาครับลุงแสนพายย่างครับ เลาะเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนมันเยอะ
ผักมาละสิบบาทนะจ๊ะผักกาดจ้า
โอ้สะออน ผักวงผักหวานครับ โอ้ที่นะครับโอ้ทีนี้ก็ปิ้งย่างคนกันหลายครับ ปิ้งน้ำบทันเลยครับ ปิ้งปลาปิ้งหยัง
เนื้อจ้ะเนื้อไม่ละซาวข้าวเหนียวไม่
ส้มตำไม่ครับ
เอาอันหอมมาให้แม่นะ
ขายดีครับร้านนี้ครับ สุกน้ำบทันแล้วครับ
ห้าไม้ใช่ไหมคะ
สุกไม่ทันแล้ว
มาก่อน ให้เจ้าแหละไม่นึงมันบอก
ก็จะกินครับ หอมทั้งทวนเลย
ไปเนี่ยนะ คนน้ำของจีนเนี่ยว่านอนเลย
ครับ
จากขายมันเบิด
นะ ดอกกระเจียวโอ้หนู ตัวอ้วนเลยครับ
เอาไปหา
ครับหมากมี่ เราไม่ค้ามันกำลังปอก ขนุนนะครับ โอ้ไข่ แมงแคง แคงครับ
กำลังแพงเอากองละร้อย
มันเพิ่งออกใหม่นะ ไข่ ไข่จักจั่น
คุณค่าดิแหละ
ครับบรรยากาศตลาดไทยลาวอำเภอธาตุพนมวันนี้ครับ
สองร้อย
พวงละยี่สิบบาทแล้วเนาะ โอ้ถือกี่ดอกเนี่ยนี่เนาะ พวงละซาวครับ
โอ้เขาเลี้ยวมาสองร้อย เอาบ่ เจ้าร้อย
แบบของแห้งเพิ่ง บรรยากาศเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อาหารตามฤดูกาลนะครับ บรรยากาศคนหลายๆครับวันนี้
There are direct flights from Bangkok to Colombo. Not too expensive.
เออป่าครับ
ไม่ไม่ไม่ พี่ยิงเข้ามาหนูนะ ลงท้ายด้วยอะไรเดี๋ยวหนูจะได้
ครับ
มันมันมันเอาเงินสด มาเลยนะมีอยู่ไป
อ่า สะอ่อนครับวันนี้คน หลายๆครับ ขายดีทุกคนครับ คนหลายดีเป็นตะม่วนครับวันนี้ พามาเที่ยวเด้อครับตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับ มีคุอย่างครับสักกระเบือยันเรือรบ ของแห้ง หอมดงหอมแดงครับกระทงกระเทียม ปลาร้าปลาเลือดเครื่องจักสานก็มีครับ เสียงตอบรับดีครับลูกค้าเข้าไม่ขาดสาย
แบบนั้นน่ะ
โลสอง
ปลาครับปลากาย
เด้อ เอาลูกปลาโลขายโลหักโลหาพริกมาเด้อ
ปลากาย สดๆครับ บรรยากาศร่มรื่นครับวันนี้ครับ ตลาดนัด ธาตุพนมวันนี้ครับ โต๊ะผักหวานครับ ผักหวานกับสะออนแล้วครับ
ไม่ใช่คนไม่ยกเด้อยกก็ได้เอานะ
ผักหวานป่า ก็ในเมงแกง เนื้อกับเมงแกง เห็นแล้วก็หน่อไม้เนาะ เออสอดกับน้ำอ่านี่นี่นะเป็นหน่อไม้หวานนะครับ
มันจะเลือกได้ถามได้นะคะ
ชะอม ชะอมมัดบางใหญ่เลยเนาะ อันหน่อไม้เจ้าขายเด็ด
โลหกสิบค่ะบงหวาน
หกสิบบาทหน่อไม้บงหวานเนาะโอ้เมนเมน
เลือกได้นะคะถุงละโล
ครับ หกสิบบาทครับกิโลนึงครับ อาหารตามฤดูกาลครับตามตลาดนัดบ้านๆครับเดินเพลินดีครับดูสินค้าอยากได้แล้วก็จัดเลยครับบางอย่างก็แพงอยู่ครับ กับปลา วันนี้อาจจะบ่อยได้บ่ค่อยได้ถามราคาด้วยครับมัน กุ้ง กุ้งสดไข่มดแดงครับแมงตับเต่า แมงตับเต่าแมงแคงโอ้แมงแคงก็ร้อยบาทครับ แมงแคงกำลังออกหลายครับ งามๆเลยครับผักผักหวานก็ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทครับผักหวาน ครับทางคุณก็เลือกกระปูกันครับ อ่าแต่ครับ ปูนาได้ขายดีครับ มาเมื่อใดก็ขายปูนาดีมากเลย แล้ว อึ่งอ่างนะครับ อ่าง
โลจักบาท
อึ่งเฝ้า สามร้อยห้าสิบบาทครับกิโลหนึ่ง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง นะครับ กระติบข้าวครับ ติบข้าวกระติบข้าวงามๆเลยครับไต หลายลายหลายราคาเลยเนาะหลายไซส์ เออกับกระติบข้าวเพิ่นครับ โอ้กระติบอันนี้ก็มีครับ มีกระติบข้าวน้อยครับพี่ครับ นี่บัดน้อยเลยนี่ก็ยังน้อยก็ดีครับ จากน้อยสุดเป็นใหญ่สุดโอ้กินเบิดบ้านเลยเนาะ แต่กระติบข้าวเนี่ย กินทั้งหมู่บ้านเลยนี่นี่กระติบข้าวใหญ่
ได้จ้า
ข้าวยักษ์
อันนี้ สองร้อยแปดสิบ
เอ้ามันกระบอกถึกมันกระบอกแพงก็ตัวสองร้อยแปดสิบบักใหญ่เลยครับ เด็กครับกระติบข้าวบักใหญ่เลยครับ มีทั้งหวดครับ ก็เบิ่งเอาครับหวดน้อยหวดใหญ่มีทั้งมวยหนึ่งข้าวหวดหนึ่งข้าว วายเวยครับ หลายอยู่นะครับ จักกันเท่าใดครับแม่ค้าเพิ่นบ่อยู่ครับ ครับเป็นเครื่องจักสานครับ ปูนา โอ้มาทางวิทย์สี่สิบบาทบ่หนึ่ง โอ้ ปูครับ โอ้ปลาทูยักษ์ โอ้ยปลาทูใหญ่เกินนี่เนาะ <laughs> ปลาทูตัวแม่กับตัวลูกครับ ปลาทูใหญ่ครับ แพ็คละสี่สิบบาทครับ บรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมเช้าวันนี้ครับ มองนี่ก็เป็น จุดที่คนชอบไข่ครับ ไข่ข้าว เจ็ดสิบบาทครับแพง ไข่น้ำดิบ ไข่ลูกสุกเจ็ดสิบ ขายหลายเลยนะครับ ทั้งปีกทั้งส่งกับไข่ นี่คือ ร้อยบาทครับ จะสอนครับไข่ ไข่ข้าวครับ จะเป็นลูกแล้วก็มีครับ ไข่ลูก ครับ แล้วก็ตัวกลับมีทั้งเป็นลูกแล้วยังบ่เป็นลูกครับหลายราคาครับ ครับ ทั้งสุกทั้งดิบ ไข่ลูกมีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดเนาะ นี่ครับไข่เป็ดก็มีครับเป็นย่าง ย่างก็มีครับ
ไม่บ่จ้ะ
โอ้วันนี้ สวัสดีคนหลายๆครับ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนม วันนี้คนเยอะพิเศษครับขนาดสายพันนี้คนยังไรครับ แต่บางอย่างก็อาจจะไม่ออกแพงครับ ไข่พักไข่ยาก ดอกกระรงกระรำ ไข่เห็ดครับ เห็ดขาวเห็ดบด ครับ
อันนี้คือ โลละร้อยสี่สิบถูก
วันนี้ขายดีทุกร้านครับ ร้านใดก็ขายดี กับข้าวกับน้ำอาหารตามฤดูกาล ไข่มดแดงก็ยังมีครับ ร้านสะออนครับ ขายดีทุกร้านเลยดีครับ ย่าง ย่างนก
จ้ะ
โอ้นกนกสุกทันครับ นกกระทาโอ้กำลังไข่เลยเนาะ
ค่ะกันไข่แล้วแซ่บและเนื้อหลายมัน
กำลังไข่เลยนะ เออมันจวดๆเลยเนี่ย
อย่างนี้นะนก กระทาบ่
ครับโตโตเท่าไหร่ครับ
สามสิบจ้ะ
ตัวละสามสิบบาทครับโอ้กำลัง
งานขาดแต่ตัวนี้น้อยนะ
อืม
ตัวละอันสามตัวร้อยนะบ่ได้แซ่บในนี่ได้แข็งก็แข็ง
อืม อืม
อันนี้เนื้อเยอะอันนี้
แม่นแม่นอันอันนี้เสียบเสียบเล็กขายแล้วมันมันบ่มีเนื้อ
เสียบเล็กมันตัวมันน้อยมาแหละเสียบตัวมันน้อยแล้วเสียบเล็กมันสิพองมันบอกว่าเราคือตัวใหญ่แบบนี้
<laughs> แม่นครับ กินแล้วมีแต่กระดูกครับแห้งกันนะ
แม่น
อันนี้เนื้อเยอะเลยเนี่ยครับ
อันนี้ยำเลยเลยอันนี้นั่นโอ้ยเนื้อหลายยำทั้งกระดูกก็ได้เลย
โคตรน่ากินมากครับ
ของค่อยเอาสามตัวก็ได้
จวดๆเลย ครับ ครับ อ้าวลุยครับลุย จะสุกไปทันแล้วนี่ ครับ ผัดไทยร้านนี้ก็ขายดีครับเจ้าประจำครับ อร่อยครับลูกค้าดูดูลูกค้ามันยังรออยู่ครับ บรรยากาศตลาดนัดธาตุพนมวันนี้ครับ ขายดีทุกร้านครับ วันนี้คนเยอะ คนหลาย คนหลายก็ขายดีครับ โอ้เห็นไข่
ค่ะใหม่ๆเลยค่ะ
ไข่หมดเจ้างามเนาะขาวช่วยเลยไข่หมดเจ้า
จ้าอันนี้มันยังสด
อืม แมงแคงก็กำลังออกครับพี่น้องครับตรงนี้
จ้า
แมงแคงแมงครอง นี่เลยครับ โอ้ขนมน่ากินเลย ขนมน่าอร่อยเลยครับ
โอริโอหนึ่ง
เค้ก
สายเตยหนึ่ง แค่นี้นะคะ
อืมกุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยครับ นะครับ เลาะตลาดครับวันนี้ลุงแสนพายังอย่างตลาดธาตุพนมเช้าวันจันทร์วันนี้ เข้าจี ครับ บรรยากาศตลาดมื้อนี้ครับ คึกคักคนละอันนี้ลุงแสนพาย่างให้เบิ่งกันบรรยากาศคนเดินครับ
ลมไหลเวียนสะดวก เห็นผลใน ห้า นาที อาการปวดเมื่อยจะทุเลาเบาบางลง ร่างกายก็จะโปร่ง เบาลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ